โอเคมาจบแล้วเดี๋ยวเราเลิกเลิกคุยแล้วเรามาต่อกันกับเกม Uncharted ดีกว่าที่น้องๆขอไว้เมื่อคราวเมื่อวันสองวันก่อนเมื่อสองวันก่อนแล้วที่ไม่ได้เล่นนะ ก็โอเคต่อกันเลยกับ Uncharted ที่น้องขอไว้ภาคสองนั่นเองนะโอเคเริ่มกันเลยไป มา ระหว่างนั้นเองที่เรากับกับเอเลน่าก็กลับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งพวกนี้ก็ตามมายิงกันต่อโอ เคจัดไป
Oh, what's next?
ขอปืนเฮ้ยปืนแม็กนัมเขานี่เอาไป ปืนโคตรดีเลย
You still doing this?
เดี๋ยวเล็งกันยิงใครดี
Don't ask for this trouble.
เอาหลบไม่มิด มันเสือกยิงกูเสือกยิงมันไม่โดนขอโทษ เออ
Watch out!
เออเอออย่าหลบสิหลบไม่มิดหลบไม่มิด ศัตรูเกมนี้แม่งไม่เคยหลบมิดเลยหลบแบบยื่นหัวมาให้ยิงทุกทีเลยเนี่ยเนี่ยยื่นยื่นหัวนี่เนี่ยยื่นหัวมาอืมยื่นหัวมาเหรอ
Pretty good shot for a journalist.
เป็นไง ฝีมือ ยิงแม่นนี่สำหรับอะไรนะพวกนักข่าวเดี๋ยวนะพี่ไม่รู้เสียงดังไปหรอเสียงโอเคเนาะโอเคเนาะโอเคโอเค
Just keep moving.
ไปกันเถอะอ๋อไป เหมือนกับอารมณ์แบบตอนนี้เด็กแบบว่าเจอเจอนางเอกทั้งสองคน
Help me with this door.
น้องเซราวีนะให้ headshot ของครับผมน้องเบสเกมน้องเบสเกมเมอร์ให้
On three. One.
จี จี มาของครับผมน้องเอเลเมนต์เบเกอร์ให้ฟีดมีของครับผม เย่ มันเอามันเรียกว่าฟีดมีจริงเปล่าวะจะว่าไอตัวนี้ไม่รู้มันคือฟีดมีจริงเปล่าใช่ไหมไรช่างมันเถอะ
How are we gonna get across?
นะขอบคุณมากครับผมจุบุจุบุโป้ยโป้ยอืมจำได้แต่ต้องยิงทิ้ง
There's a ladder on the far side.
Nice.
Good thinking.
ฉลาดดีอ๋อโอ
Well,
เค
that'll get us halfway there.
เพิ่งครึ่งทางเองก็คือว่ามันจะต้องกระโดดข้ามน้ำไปใช่ไหมเนี่ยเราต้องมาหาแบบว่าอะไรนะเป็นรถเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถพวกเนี้ยเออเพื่อยิงให้มันข้ามไป มาปริศนาเหมือนเดิม ไหนพี่ บอกสี่โมง
All right, yeah.
ก็มันเพิ่งตื่นตอนสี่โมงนี่นะก็ต้องหิวข้าวกันนิดนึงก็ให้พี่ไปกินข้าวหน่อยแหม คือที่ทำไมตื่นสี่โมงโทษโทษโทษพี่หลินเลยพี่หลินพาเล่นเพย์เดย์จนตีสี่อ่ะ โทษพี่หลินเลยครับ นะ เฮ้ยไม่ถึง น้องไทเติ้ลนะให้นกกาสี่ตัวขอบคุณครับผม สี่ตัวหรือหกหกตัวนี่หว่าใช่ป่ะ หกตัวโอ้โหสุดยอดขอบคุณครับผมน้องไทเติ้ลนะขอบคุณมากครับผม รักที่สุดเลยจุบุจุบุโป้ยโป้ยอืมไปไปกันต่อ เดี๋ยวนะเอามีปืนฟรีเอ้า แก๊สโซฮอเอามา แล้วก็ แล้วก็ต้องปาไปใส่นี่สินะอ่าใช่ใช่ เฮ้ย แล้วก็กด อาร์ หนึ่งยิง อืมแล้วกูเอาแมกนัมยิงด้วยนะแหม โคตรคุ้มค่าเลยช่างมันเถอะ เอาน่ะคนเก่งมันยิงปืนอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ อ๋อมาไปได้แล้วไปได้แล้ว อืมโอเค
Pretty sweet, huh?
เดี๋ยวนั้นแล้วมันไม่ได้มียิงฝั่งนู้นเอาไม่ต้อง รถมีแค่นั้นใช่ไหมโอเค อุตส่าห์แก๊สโซฮอยิงเฮ้ยโดดข้ามมันจะไม่มันจะข้ามไปไปตกตกน้ำตายทีนี้เฮ้ย ไป น้องไตเติ้ลให้กูลักให้ฟันอีกชิ้นหนึ่งขอบคุณครับผมโอ้รอบนี้มาเร็วแล้วเกินสุดยอด ขอบคุณมากครับผมนะเปียกเลยอือฮึอ่าฮึจุ๊บปั๊บปั๊บ ฮึอืมถึงแล้ว ในพวกมาตอนสี่โมงบอกไปแล้วไงบอกไปแล้วว่าตอนพี่เพิ่งตื่นตอนสี่โมงไงก็ต้องลงลงไปกินข้าวนิดนึง ไม่ได้กินข้าวเลยก็แบบว่าถ้าจะมาเล่นทั้งหิวๆมันก็ไม่ดีจริงไหมอะไรเงี้ยเออ มาอ้อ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 ผิดด้านเข้าผิดด้านเข้าผิดด้านโอเค ระเบิดมีไหมไม่มีมันก็ยิงเอายิงอ้อ เดี๋ยวขอสมาธินิดนึงรู้สึกว่ารอบนี้เราเล่นเราไม่มีสมาธิเลยโอเคแมกนัมแมกนัมสิโอ้ เฮ้ยมันก็ยิงโลไปนะโอ้ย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  อืม เฮ้ยไม่เอาอืม ตูมอืม ดีมาก <laughs> มันจะปาระเบิดใส่พี่พี่ยิงยิงระเบิดใส่มันเลยดีมาก ยิงเข่ายิงหน้า เฮ้ยเข้าที่กำบังนี้เก็บปืนมาอ่า นี่ต้องไป take down ปืน ฟึบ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 ปั๊บปั๊บนี่ ปั๊บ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 นี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ โดน นะป้อมปืนหลุดเฮ้ยไม่ต้องโยนระเบิดมาไม่ต้อง เห็นว่าจะโยนระเบิดมาอย่าอย่า มันยิงจากไหนวะเนี่ยเยอะแยะหมดเลยเฮ้ยอืม ฮือหล่น ฟึบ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 มานี่ไอ้นี่ใช้ป้อมปืนป้อมปืนเหรอป้อมปืนเหรอ เฮ้ยอย่ายิงเยอะนะหลบไม่ทันเออนั่นแหละดีมากป้อมปืนเป็นของเราเย้เสร็จป้อมปืนมาเลยงานนี้ นั่นมาเออเอาบ้างเอาบ้างสิเอาบ้างดิเอาบ้างดิมาเอาเด้อ พี่ชุดหนาแน่นชุดเหรอเอาอ๋อชุดเหรอเดี๋ยวยิงไม่ตรงเลยกู <laughs> ปืนโคตรจะไม่แม่นเลยเรียบร้อยเป็นไงโอ้ผ่านง่าย ศพแรก
Always like this with him?
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะรู้สึกว่าอ่าอินเทอร์เน็ตพี่มันจะ drop ลงไปนิดนึงนะเดี๋ยวนะพี่ดูก่อนพี่เช็คก่อนว่าพี่ใช้พี่ไม่ได้เอาไปใช้โดดอะไรนี่นะ โอเคมาน่าจะพอแล้วรู้สึกว่าเน็ตจะกลับมาแล้ว มาพร้อมกลับมาเล่นต่อดีกว่า
Pretty much.
ฮึ ไม่ห่วงหรอกนะ ช็อปเปอร์คุงอาถรรพ์มันต้องอาถรรพ์นี้จะหายก็ต่อเมื่อน้องกดของขวัญให้เออจริงๆไม่ได้โม้น้องกดของขวัญให้แล้วเราว่าหายแน่นอนไออาถรรพ์เนี้ย ขอให้กดเถอะไม่ใช่แบบมาดูอย่างเดียวแหม ได้บอกว่าอยากดูเกมนู้นเกมนี้แต่กดแต่ก็วันๆก็เอาแต่ก็ไม่ยอมกดของขวัญให้เลยแบบดูอย่างเดียวอะไรเงี้ย น้องนนท์คุณถามพี่เล่น hard หรือเปล่าเอ้าอยากเห็นใช่ไหม hard ไหม นี่แหละ hard โอเคป่ะ ช็อปเปอร์คุงนี่ hard เสมอบอกแล้ว เขาเรียกว่าไงเล่นเกมไหนก็เป็น Dark Souls ใช่ไหมและเล่นเกม Bloodborne ที่เป็น Dark Souls ก็ยิ่งจะ Dark Souls กว่าเดิมอีกคราว นี้
Come on, this way.
Everything is Dark Souls because everything is awesome อะไรเงี้ย
Those are resistance fighters.
อ้าวมาแล้วศัตรูวิ่งพวกเขากำลังสู้กันอยู่เอื้อ ตาย นั่นน่ะ พูดเป็นเล่น อาถรรพ์หายเมื่อมีนมนี่ก็มีสองเต้าตามเรามาไม่ใช่เหรอนั่นไงสอง
Come on,
เต้าอันนั้นผู้ชายไม่ใช่โอเค
we have to hurry.
ไปไปกันต่อดีกว่าช่วงนี้เราก็อยู่อะไรนั้นตามเนื้อเรื่องของ Uncharted ตอนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับอะไรนะเรา เรามาที่เมืองแห่งนี้นะที่พวกไอ้พวกพวกผู้ร้ายก็ตามเรามาด้วยอ่าเพื่อมาตามหาสมบัตินะเออแล้วเกิดสงครามที่นี่แบบว่ามันมาบุกถล่มที่นู่นที่นี่เพื่อจะเอาหาสมบัติให้เจออะไรเงี้ยเออ ก็เลยสู้กันเราก็มาระหว่างกลางการต่อสู้พอดีเออแล้วก็มาเจอเอเลน่านางเอกภาคภาคภาคแรกอ่าที่นี่นั่นน่าตามเรื่องราว มา โอ้ใช่เลย
We should be safe in here.
คงที่นี่คงปลอดภัยโอ้สวย ลูกดูดูดูกราฟิกนั่นสิ <laughs> น้องเซราวีได้ให้ headshot ขอบคุณครับผม รักที่สุดเลยจุ๊บจุ๊บโป้ยโป้ยเย่นะครับ ส่งของให้แต่เงินไม่ออกไม่เป็นไรครับน้องอย่างที่บ้านพี่ไม่ได้ขอว่าต้องเป็นวันนี้หรือคือค่อยๆกดมีเมื่อไหร่กดเมื่อนั้นอยากกดเท่าไหร่กดได้อะอย่างที่ว่านะน้องนะ
How about that, huh?
เป็นไงบ้าง ฮะ
Almost right to the doorstep.
ฉันคิดว่ามันเข้ามาเป็นคนจะเข้าประตูดีไหมอือฮึ
So I'm guessing it's not a coincidence that we ended up here.
ฉันคิดว่าฉันมันไม่ใช่ หรอกมันเป็นเรื่องแบบว่าไม่ควรจะจบที่นี่อะไรเงี้ยอืม
No, not exactly.
<laughs> God, you're an ass.
นายก็อย่างนี้เสมอแหละชอบ มาแบบว่า
Okay, just what is it you're after anyway?
ตามหาแ ล้วนี่คือนายมันตามหาเลยเนี่ย เออ
See that symbol up there?
เห็นสัญลักษณ์นั้นไหมอ่ะ
It's called the Chintamani Stone.
มันเรียกว่าจินตมณีสโตน
It's a massive raw sapphire.
เนต มันเป็น sapphire ที่หายากมากของ
It's worth millions.
ราคาเป็นล้านๆอะไรเงี้ยเออ
So let me get this straight. You're competing with a psychopathic
อ๋อนี่นาย มาแบบว่า
war criminal for a mythological gemstone?
อะไรนะมาต่อสู้กับ พวก
When you put it that way, it does sound <laughs> pretty stupid.
บ้าสงครามแล้วก็มาตามหาสมบัติเงี้ยเลยอะไรเงี้ยเออ
Thanks for the input, Jeff.
เออขอบคุณที่บอกไอ้เจฟอืม
And it's supposedly in this temple.
<laughs> นะ
Well, no.
เพิ่งเล่นหรือเปล่าครับ เล่นมาคราวที่
The stone itself isn't here.
แล้วเล่นไปแล้วชั่วโมงกว่าครับผมลาคราว
No?
No, it's in Shambhala.
ที่แล้วนะครับผม แชมบาร่าแช
Shambhala?
Yeah, yeah,
มบาร่านี่นะเนฟอืม
Shangri-La.
Can I have a word with you, darling?
เออคือขอคุยหน่อยได้ไหมจ๊ะที่รักนิดนึงมึงบอกเขาหมดเลยมึงไม่เก็บไว้ให้แบบ อ้าวอ้าวชิบ
On second thought, perhaps we should continue this conversation inside.
หายแล้ว เออเราไปคุยข้างในดีกว่านะ จ๊ะแบบว่า
Good idea. Come on.
คือใจคือคือตัวโคอี้เขาแบบว่าแบบว่าอยากจะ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 อาจจะอาจจะเก็บเก็บเก็บข้อมูลสมบัติไว้ไว้กับเดกกับตัวเองคืออยากจะแบ่งกันคนละ สองแบบคนละ
All right, we should be safe in here for now.
ครึ่งไง แต่เดกแม่งบอกเอเล น่าหมดเลยว่าจะไปไหนบ้างก็จะไหม
This just doesn't add up to me. Lazarevic can't be after the money.
ช่วยไม่ได้ก็ นางเอกเก่า นี่นาอะไรเงี้ยอืม
He doesn't need it. You're missing something.
Come on,
เธอทำ พลาดบางอย่างไปมันนี่ที่ขอ
we haven't got all day.
คุยนิดนึงอืมสองคนอยู่นี่แหละนะ
You two stay here.
อืม
Promise me you'll stay put. We'll be right back.
ไม่ต้องห่วงอยู่นี่แหละปลอดภัยแน่นอนเดี๋ยวกลับมาอืม ปิด
Famous last words.
อืมพูดบ่อยเลยเกินไอ้บอกเดี๋ยวกลับมาเนี่ยอืม
Oh, well.
chapter แปดเย่เออ City Secret นะ
You don't think they're a couple, do you?
เก็บของ
They're not a couple.
ฟรี ระบงระเบิดมาเพียบ แก๊สโซฮองแก๊สโซฮอเนี่ย ตรงนี้เข้าไม่ได้ห้องน้ำ <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งพี่ดูแล้วเหมือนกับ อินเทอร์เน็ตมันขึ้นลงอีกแล้วอ่ะน้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ส่งดอกไม้แล้วพี่จะเงินเหรอครับ พี่พี่จะเป็นดอกไม้ครับน้องน้องสนไหมพี่พี่พี่จะเงิน <laughs> งงไหม เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ขึ้นได้นี่หว่า ขึ้นไปเอาอะไรวะจะว่าไป จำไม่ได้เดี๋ยวขึ้นมาก่อนพี่ลืมแล้ว อ๋อ treasure นี่เองโอเค ไม่ได้หามานานแล้วเนี่ย treasure ช่างมันเถอะเพราะพี่ treasure พี่คงไม่เก็บอะนะเพราะว่าอย่างที่ว่ามันเสียเวลา ถ้ามันนั่งหามันต้องเดินหากันเออเฮ้ยติดอะไรวะ สงกรานต์พี่พี่ไปไหนเหรอไม่ไม่ได้ไปครับผมพี่อยู่บ้านครับผมก็เดี๋ยวคงมานั่งไลฟ์ถ้าเป็นส่วนน้องคนไหนที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ไปสงกรานต์ก็เดี๋ยวมานั่งดูพี่ไลฟ์เนาะเอออะไรเงี้ยนะ ครับ ส่วนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งดอกไม้ก็ได้ของดอกไม้ก็น่าเป็นเงินก็แต่ว่ามันมันมันเหมือนกับมันได้ไม่เยอะไงเข้าใจไหมคือถ้าเกิดน้องอยากสนับอยาก
Definitely
สนับสนุนพี่จริงๆกดของขวัญให้มันจะสนับสนุนได้พี่ได้มากกว่าเข้าใจไหมครับอือฮึ อ๋อนี่คุยเรื่องจริงนะไมเซ โตนอ่าอยู่ทางนี้ทางด้านหน้าอ่าฮะ
Must be a hidden entrance here somewhere.
ครับ
Wait, I've seen this guy before.
เห็นคนนี้มาก่อนอ่านี่ไงเปิดสมุดโน้ตนี่
It's something to do with the art.
มีบางอย่างไม่ถูกต้องอืมบิดเปิดนี่มีเปิดเปิดหนังสือได้นี่ <laughs> หัวกะโหลกไอ้นี่อ่ะว่ากันไป skeleton ไปที่นี่ มีตั๋วเห็นบอกเห็นเขาบอกว่าตั๋วตั๋วโดตั๋วเปิดทางของเดรกเขาเป็นตั๋วที่ไปประเทศไทยป่ะใช่ไหมดูก่อน ไทยแลนด์ป่ะ มันเคยเห็นว่าเขาบอกว่าไอ้ภาคสองนี่ตอนไอ้ตอนช่วงท้ายๆถ้าเปิดสมุดโน้ตนี่ดูอ่ะมันจะมีตั๋วเครื่องบินไปประเทศไทยเดรกเขาอ่ะเอออะไรเงี้ยนะ กระตุกน่าจะหายแล้วมั้งพี่ว่าใช่ไหม แป๊บหนึ่งพี่เปิดสมุดเล่นไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวนะ พี่ก็ห่วงพี่ห่วงน้องๆอะไรตอนนี้บอกตรง มีปัญหามากไหม สมมติว่าหน้าสองจะมี puzzle ใช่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  นายทับหน้าที่สองใช่ไหมหน้านี้ใช่ป่ะ หรือนั่นหน้าหน้าหน้านี้แหละหน้านี้แหละที่มี puzzle เนี่ยมันให้เราแบบทำรูปปั้นให้มันเป็นตามไอ้ที่ไอ้ไอ้ไอ้ที่ที่สมุดเรานี่ไง
I gotta get up there. But how?
ต้องขึ้นไปแต่ขึ้นยังไงล่ะ <coughs> ใช่ไหม รู้สึกว่าดอกไม้รู้สึกอ่าเดี๋ยวนะส่งดอกไม้จะพี่ได้เงินเหรอครับผมสงสัยก็ได้ครับบ้องแต่ว่ามันจะได้น้อยไงเข้าใจไหมคืออยากให้น้องกดกดพวกของขวัญให้มากกว่าพวกของขวัญมันได้เยอะกว่าไงคือเข้าใจไหมคืออยากสนับสนุนจากนำหนุนพี่อะกดของขวัญมันจะได้เยอะกว่าเข้าใจไหมเออ นะไม่ใช่ว่าพี่หน้าเงินหรอกใจเย็นๆ พี่กลัวน้องมองพี่ไปพี่พวกหน้าเงินแบบเฮ้ยต้องการเงินมันก็ไม่ใช่มันเหมือนกับน้องอยากจะ เอาไงคือน้องอยากดูเกมอะไรน้องก็น้องก็กดของขวัญให้อะพี่ก็ไปซื้อมาให้น้องเล่นคือยังไงสุดท้ายแล้วน้องก็ได้อยู่ดีเข้าใจปะพี่ไม่ใช่พี่นะพี่มันมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวพี่พี่หน้าเงินเลยอะจริงๆ
Hang on, I'm gonna get a closer look at this thing.
Sure. I'll just
เดี๋ยวนะ
wait down here.
ทางไหนวะเลี้ยวนี่อ่ะฮะเออนั่นแหละได้แหละ ฮะช็อปเปอร์คุงสักอย่าง puzzle นี้ไม่ต้องห่วงจำได้นี่เฮ้ยตก เดินไม่ดีเลยเรา อ่าเดี๋ยวนะสมุดโน้ตใช่ไหมมือซ้ายบนต้องเปิดขึ้นมือซ้ายล่างต้องเปิดขึ้น มันก็เปิดขึ้นถูกแล้วนี่นาเดี๋ยวนะ เปิดขึ้นเลี้ยวขึ้นก็ถูกแล้วนี่แปลว่าเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นโอเค ฮึ ฮึ โดดมาฝั่งนี้โอเคแล้วก็ปีนขึ้นฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น ใช้คำไทยแผนตามรูปหนังสือพี่จำได้อยู่อันนี้พี่จำได้พี่เคยเล่นอยู่จำได้นะ น้องเซลวี่ให้จีจีมาแล้วขอบคุณครับผม รักที่สุดเลยจุบุจุบุโป้ยโป้ย นะ
Oh, I'm exhausted just looking at you.
สวัสดีตอนเย็นครับผม สวัสดีครับผม ฮะเดี๋ยวนะ เราจะมาแล้วจะมาตรงนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูจะมาเพื่ออะไรเนี่ยเปิดหนังสืออีกรอบดิ เดี๋ยวแล้วกูเปิดทำไมอ๋อต้องบิดขึ้นถูกแล้วนี่บิดขึ้นใช่ไหมมันต้องหันขึ้นใช่ไหมเออมือมันต้องหันขึ้น ตามนี้เสร็จแล้วพี่ต้อง ลงนี่ใช่ไหม มือนี้มือนี้มันทำอะไรบ้าง มือนี้อย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมอ่าฮะงั้นแปลว่าก็ลงได้แล้ว จะขึ้นทำไมต้องฮึบ อ่ะ แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ใช่ไหมฝั่งต้องขึ้นฝั่งนี้เออ แต่ขึ้นเมื่อกี้ถูกแล้วแต่กูไปผิดทางโอเคฮึบ อืม ต้องขึ้นจากทางนี้แหละทางนี้มันมันเป็นเป็นเสาให้เราขึ้นได้อยู่แล้วไงเออเราขึ้นจากทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาไป นะ น้องไซเบอร์ เค วัน ถามพี่ชื่ออะไรล่ะครับพี่ชื่อ ShopperKung ครับผมสวัสดีครับนะ เอ่อนี่โหนได้ฮึอืม
Okay. All right.
ชีวิตมันลำบากเหลือเกินเฮ้ยชั่วเฮ้ยชั่วอืมเป็นไงฝีมือ นักกายกรรมมาเองชั่ว
Thank you.
เยี่ยมมากขอบคุณอืม ฮึโดดข้าม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ
Oh.
ขอบคุณมากพระเจ้าเดี๋ยวนะ
Oh, you're lucky.
โชคดีเหลือเกินอันนี้มือนี้ต้องหันออกใช่ไหม มือนี้ต้องหันออกไม่ใช่หันอย่างนี้ เอาลงอือ ฮึอ่ะโอเคได้แล้วเสร็จแล้วก็มือข้างบนใช่ไหมมือบนปั๊บ ปั๊บ ปั๊บขึ้นมานี่แล้วก็โดดฮึ เนี่ยจะสังเกตดีๆว่าจริงแล้วมันจะมีแสงไงมันจะ มีแสง
All right, hey, come on, admit it.
คือตรงนี้มันจะมีมันจะมีแดดส่องลงมาแปลว่าเขาเห็นว่าเราต้องโดดมาทางนี้ไงจริงไหมเอออะไรเงี้ยนะ
You're impressed.
ก็ฉลาดดีนะอย่างที่ว่าคือตอนภาคแรกพี่บ่นภาคแรกใช่ไหมว่าภาคแรกดูไม่ออกเลยว่าต้องไปทางไหนบ้างโดดทางไหนได้บ้างไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมแต่ภาคเนี้ยทำแล้วทำแก้แก้ด้วยกันเนี่ยเห็นจะมีแสงมีอะไรคอยบอกพาเราตลอดเวลาเลยดูดีมากใช่ไหมเออ ฮึอืมอ้อเจ็บ โอ้หลัง
You all right?
เป็นเลยไหม ไม่ไม่เป็นไรหลังแทบหักเออ <laughs> น้องเซเยอร์ถามกินนี่ของ PS3 เปล่าครับใช่ครับผมของ PS3 ครับผมนะ ไม่คิดแบบตัด part อะครับก็นี่ทำร้ายอะจะตัด part ยังไงอะจริงป่ะเออ ทำไมอะแบบพี่ทำอย่างน้องก็บ่นทำแบบนี้ก็ บ่นทำนั่นก็
Chloe, this isn't just a dagger.
บ่นมันจะเอาน้องจะเอาอะไรกัน แน่พี่ก็เจ็บพี่ก็ปวดใจกันนี่บอกตรงบางทีอะ
It's a key.
Well, let's find out what it opens.
เข้าใจไหมคือแบบว่าพอพี่จะพอพี่ละพอพี่ทำ cast ปกติน้องก็บ่นว่าน้องอยากจะคอมเมนต์อยากจะละอยากจะให้พี่ทำไลฟ์จะได้แบบว่า คอมเมนต์โต้ตอบพี่ได้ใช่ไหมเสร็จแล้วพอพี่ทำไลฟ์น้องก็บ่นว่ามันไม่ทำแบบตัดคลิปเป็น part เป็น part อีกแล้วอะอะไรเงี้ยมันก็เอ้า เอ้าเข้าใจไหมสรุปเอ้าเข้าใจไหม เอาเถอะครับพี่ไม่กดน้องหรอกครับน้องเป็นคนใจดีน้องเป็นคนที่น่ารักพี่ยินดีทำเพื่อน้องทุกคนครับผม
Pretty creepy, but say ah.
นะ เหนื่อยเลยเนี่ยบอกตรงอ่ะใส่เข้าไปนี่อย่างกุญแจฮึบบิดแล้วเสียบแล้วก็บิดแล้วก็เสียบแล้วก็บิดแล้วก็เสียบอืมหลายรอบแล้วเกิน
That do anything?
เห็นหรือเปล่าอ๋อนี่น้ำ
The water's going down.
น้ำมันลงไปแหละ
And
แล้วก็นี่มีประตู ลับ
I found the door it opened.
ฉันเจอประตูด้วย ล่ะอืม
We've done it.
Well, technically I did it.
สำเร็จแล้ว จ้ะ น้องเซวี่ให้ จี จี มาครับขอบคุณครับผมเย่อยากพี่แล้วก็อวสามก็ได้กดของขวัญมาเล่นแน่นอนเออเอางี้ดีกว่าจริงๆกดของขวัญมาพี่เล่น
Be right there.
What do you think?
ให้ดูเลยอ่ะ
You game?
อืม เชิญ
Ladies first.
คุณน้อง
If you say so.
น้องคุยเอเคินครับเชิญครับอืมเอาเปล่าน้องเซลวี่ขอบคุณครับผม
God, I'm not claustrophobic.
นะ น้องเดอะจีจีเพชรเพชรเพิลนะครับผมอยากให้รักก็อวสามกดของขวัญมาเล่นเลยจริงๆไม่ได้โม้เอาเปล่า
Huh.
กดเลย กด headshot มาเลยรับรองเล่น
You know, it's actually kind of romantic down here.
เลย น้องไซเบอร์ถามว่าพี่มีถั่วไหมไม่มีครับผมวันนี้พี่กินโค้กเป็นเป๊ปซี่อยู่แหมโฆษณาเขาซะงั้นน่ะ ช่างมันเถอะ
You never were a chocolate and flower kind of girl.
Oh, you know me so well.
<laughs> กินกินกินออกกล้องกินออกไมค์ทีเดียวคือไม่ได้เปิดกล้องเหมือนกันนะน้องเพราะว่าพี่เพิ่งตื่นพี่ไม่มีเวลา set set กล้องเซตไมค์อีกแล้วเหมือนเดิมในเล่นแต่เกมแล้วกันเอาทางตันปีนขึ้นได้ไหมอ่า ปีนได้ด้วย
You're not going to get us trapped in a small dark space thirty meters on.
ฮึบอ้อมีทางลับปุ๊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 บ
Probably.
นี่ เข้ามาแล้ว
A little bit of a drop.
มีของ ไหม
Right, I'm coming.
ฉันมาแล้วอืมนะเชิญครับโดดลงนิด เดียวน้ำอีกแล้วขากางเกงเปียกแต่อย่างที่ว่ากราฟิกเกมนี้มันสวยมากนะจริงไหมเออพี่ครับมีคนมาด่าพี่ว่าอธิบายมุกอธิบายเกมเขาอ่ามุทำแบบเขาได้เปล่าอ๋อไอเรื่องว่ามันตอนไอเรื่อง
Yeah, maybe I underestimated.
Lollipop Chainsaw ใช่ไหมโอเคงั้นเรื่องนั้นพี่ก็ขอขอโทษจริงๆแล้วกันนะครับเพราะว่า
Looks like some kind of tree.
บางทีพี่ บางทีพี่ก็ไม่เห็นไงว่าน้องคุยกับใครบางเพราะว่าน้องพูดว่าคุณนี่มันคือมันมันมาตรงกับดีเจใช่ไหมคือน้องคุยกับดีเจอยู่ไง เวลาน้องพิมพ์คอมเมนต์ถ้าน้องจะคอมเมนต์หากันน้องก็บอกชื่อคนคน
Got me.
นั้นไว้สิ
It's opening up down here.
จริงไหม
Okay.
แต่แต่ครับทางนั้นก็หลังที่ว่าพี่ก็ขอโทษพี่ก็ขอโทษไปแล้วนะครับว่าว่าพี่ขอโทษในเพจไปแล้วว่าเออพี่ไม่ตั้งใจแล้วก็อย่างที่ว่าคือพี่ไม่ชอบคำว่าทำเกมได้อย่างเขาหรือเปล่าเพราะมันมันก็ไม่ใช่อ่ะจริงไหมมันไม่ควรจะพูดอย่างนั้นอ่ะไอเรื่องทำได้อย่างเขาหรือเปล่ามันไม่ใช่อ่ะเข้าใจไหมเพราะงั้นก็อย่างที่ว่าน้องพี่ถือว่าพี่ขอโทษไปแล้วกันนะเฮ้ออ้ออยู่ดีตกมาซะงั้นอ่ะเอ้า
Oh, you have got...
โอ้ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ยอ้าว
Come on. Could be worse, right?
คงไม่แย่กว่านี้หรอกมั้ง <laughs> โอ้โหมีหนามด้วย
Okay, that's worse.
โอเคนั้นแย่แล้วล่ะตรงนี้มันต้องไงวะ
Yeah, this is really rough.
อ๋อนี่ไงจำได้ยิงนี่ออกนี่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 ไม่ได้แอม
Spikes. Hate spikes. Ha ha! We did it.
สำเร็จแล้วนี่ยิงออกให้หมด
Let's get the hell out of here.
พอใจ
Sorry, my life is still flashing before me.
เฮ้เป็นไง ฝีมือพี่เฮ้ยนี่มีปืนเก่าด้วยตรงนี้จำได้นี่ M เอ็ม พี สี่สิบ โคตรเก่า